สวัสดีครับเพื่อนๆ Xin chào bạn คลิปนี้เป็นคลิปที่สี่แล้วเพื่อนๆเป็นไงกันบ้างครับ ช่วงนี้โควิดระบาดหนัก เพื่อนๆดูแลรักษาตัวเองกันด้วยนะครับ ที่เวียดนามตอนนี้ก็หนักมาก โฮจิมินห์ล็อกดาวน์มาเดือนกว่าแล้ว ช่วงนี้ไปไหนไม่ได้ก็มาฝึกพูดภาษาเวียดนาม ประโยคง่ายๆที่เรามักจะใช้บ่อยๆเวลาเราไปเที่ยวนะครับ จะได้เตรียมไว้พอผ่านช่วงโรคระบาดไปแล้วเนี่ยเพื่อนๆมาเที่ยวเวียดนามจะได้พูดคุยกับคนเวียดนามทริปมาเที่ยวก็จะได้มีสีสันขึ้น ก็จะได้สนุกขึ้นนะครับ โอเค คลิปนี้เราจะมาฝึกพูดประโยคถามทางไว้ใช้เมื่อเวลาเราไปเที่ยวเวียดนามแบบแบ็คแพ็คกันนะครับ เมื่อเรานั่งเครื่องบินไปถึงนครโฮจิมินห์เนี่ย เครื่องจะลงจอดที่สนามบินที่ชื่อว่าเติงเซิงยึกนครโฮจิมินห์เนี่ยเมื่อก่อนจะมีชื่อว่าไส่กอง ภาษาไทยเราจะออกเสียงว่าไส้ง่อน ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดหก ได้เปลี่ยนชื่อเป็นนครโฮจิมินห์ โฮจิมินห์เนี่ยเป็นเมืองเศรษฐกิจที่ใหญ่ที่สุดของเวียดนาม ตั้งอยู่ตอนใต้ๆเกือบสุดเลยนะครับ เมื่อเราไปถึงสนามบินเนี่ยลงเครื่องเสร็จแล้วผ่านด่านตรวจเรียบร้อย ถ้าเพื่อนๆใช้โรมมิ่งก็เปิดโทรศัพท์แล้วติดตั้งแอปพลิเคชัน Grab Taxi นะครับ ถ้าไม่ได้เปิดโรมมิ่งก็ซื้อซิมอินเทอร์เน็ต สี่จี หรือ ห้าจี ตรงประตูทางออกด้านซ้ายนะครับ จะมีจุดขายซิมอยู่ ถ้าเพื่อนๆหาจุดขายซิมไม่เจอก็ถามรปภ.หรือเอ่อพนักงานในสนามบินเขาก็ได้เราจะถามเป็นภาษาเวียดนามกันนะครับ เราก็จะถามประโยคว่า จูเอย จอหอยในกรณีที่เราถามรปภ.ที่เป็นผู้ชายนะครับ เราจะถามว่า จูเอย จอหอย จูเอย จอหอย แปลว่า คุณอาครับ หรือคุณอาคะ ขอถามหน่อย จูภาษาเวียดนามก็จะแปลว่าอา จูเอย ก็จะแปลว่าอาครับ หรืออาคะก็ได้ จอ แปลว่าขอ หอย แปลว่าถาม จอหอย ก็แปลว่าขอถามหน่อย หรือเราเจอกับพนักงานที่เป็นผู้หญิงเนี่ยเราก็จะใช้คำถามว่าโกเอยจอหอย แปลว่าคุณอาครับหรือคุณอาคะขอถามหน่อยโกนี่ก็ใช้กับผู้หญิงนะครับอาที่เป็นผู้หญิงเนี่ยเขาผู้หญิงเนี่ยเขาจะใช้คำว่าโก เอยเนี่ยเป็นคำท้ายที่เป็นเป็นคำที่ใช้ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะครับเอยเนี่ย เป็นคำที่ ฟังดูนุ่มแล้วก็สุภาพกว่า ต่อไปประโยคที่เราจะถามต่อเราก็จะถามว่า มัวซิมดิ่งถอยเอ๋อเดา มัวซิมดิ่งถอยเอ๋อเดา แปลว่าซื้อซิมโทรศัพท์ได้ที่ไหน มัวก็แปลว่าซื้อ ดิ่งถอย แปลว่าโทรศัพท์ เอ๋อเดา ก็แปลว่าที่ไหน เอ๋อเดา แปลว่าที่ไหน คนที่เราถามเนี่ยเขาอาจจะตอบกลับเรามาว่า ดีถังเดนกุ้ยดื่ง ดีถังเดนกุ้ยดื่ง แปลว่าเดินตรงไปสุดทาง ดีถังก็แปลว่าตรงไป เดนแปลว่าถึงกุ้ยแปลว่าสุด ดื่งก็แปลว่าทาง หรือถนนก็ได้นะครับ ดื่งเนี่ย อ๋อดื่งมีอีกความหมายหนึ่งนะครับก็คือแปลว่าน้ำตาลก็ได้น้ำตาลหวานๆที่เราทานกันเนี่ยครับ อ่า โอเค แล้วเขาก็อาจจะพูดต่อว่า เบนจาย เบนจายแปลว่าด้านซ้าย เบนจายแปลว่าด้านซ้าย อ่าส่วน ด้านขวาเนี่ยก็คือเบนฝาย เบนฝายก็คือด้านขวา โอเคเมื่อเราถามทางไปซื้อซิมเสร็จแล้วเนี่ยเราก็กล่าวขอบคุณกล่าวคำขอบคุณนะครับ เราก็จะพูดว่า กองกามเอิงจู กองกามเอิงจู แปลว่าผมหรือหนูขอบคุณคุณอา กองปกติแปลว่าลูกแต่ในกรณีที่เราพูดกับคนที่อายุมากกว่าเราระดับ อา ขึ้นไปเนี่ยเราจะใช้แทนตัวเราว่ากองจะแปลว่าสำหรับผู้ชายก็คือแปลว่าผมหรือแปลว่าหนูสำหรับผู้หญิงจะฟังดูทั้งสุภาพแล้วก็น่ารักกามเอิงก็แปลว่าขอบคุณกองกามเอิงจู ก็แปลว่าผมหรือหนูขอบคุณคุณอา โอเคคลิปนี้เราพอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับคลิปหน้าเราจะมาหัดใช้แอปพลิเคชัน Grab เรียกรถแท็กซี่ที่เวียดนามกันอาจจะใช้เรียกรถไปส่งเราที่ที่พักหรือจะไปเที่ยวไหน Grab แท็กซี่ที่เวียดนามเนี่ยเรียกง่ายครับรถเยอะมากไม่ต้องรอนาน เราระบุได้ว่าเราต้องการรถขนาดไหน สี่ ที่นั่งหรือ เจ็ด ที่นั่ง อย่างพวก Fortuner หรือเอ่อ Innova อย่างเงี้ยใช้บริการ ราคาก็จะถูกกว่าแท็กซี่ทั่วไปเยอะมาก รถก็ใหม่ๆทั้งนั้นนะครับ ผมก็ใช้บริการ Grab Taxi ที่เวียดนามเป็นประจำ เพราะว่าราคาไม่ไม่แพง คนเวียดนามเองเนี่ยเขาก็นิยมใช้ Grab Taxi กันเยอะมาก มากกว่าที่ใช้แท็กซี่ธรรมดาปกติ โอเค คลิปหน้าเราหัดใช้แอปพลิเคชัน Grab เรียกแท็กซี่ที่เวียดนาม แล้วก็ฝึกคำพูดเกี่ยวกับการถามทางต่อกันนะครับสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปครับ Xin chào và hẹn gặp lại.